เมื่อได้ยินว่าคำพูดของลี่ยาลินดูเหมือนจะมีเรื่องราวมากมายคุณอันจึงกล่าวว่าไม่เป็นไรการสนทนาจะยาวแค่ไหนค่อยคุยกันที่โต๊ะอาหารค่ำกัน คุณแอนเพิ่งเดินออกจากประตูนรกนอกจากนี้เขามีปัญหาเรื่องความจำร้ายแรง ดังนั้นเขาจึงไม่มีความคิดเกี่ยวกับสิ่งที่มีชีวิตชีวาที่สุดในสหรัฐอเมริกาเลย อย่างไรก็ตามเขามีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับลี่ยาลินเขารู้ว่าเด็กคนนี้ดื้อมากและมีเหตุผลที่จะบอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะยอมรับความพ่ายแพ้เมื่อใดก็ได้ ดังนั้นเขาจึงอยากรู้มากขึ้นเกี่ยวกับสิ่งที่เขาได้รับ ลี่ยาลินรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะอธิบายให้ชายชราเข้าใจอย่างชัดเจนใน3หรือ2ประโยค ดังนั้นเขาจึงพูดอย่างคลุมเครือว่า เอาละลุงอันฉันจะไม่รบกวนคุณด้วยเรื่องไร้สาระของฉัน ฉันจะไปกับคุณในภายหลังคุณมี2เครื่องดื่ม หญิงชรารีบกล่าวว่า ยารินเจ้าปล่อยให้ลุงอันดื่มไม่ได้หากเขาดื่มด้วยสมองนี้อีกเกรงว่าเขาจะไม่รู้จักเราด้วยซ้ำใช่ใช่ หลี่ย่าหลินกลับมามีสติและรีบพูด โทษฉันโทษฉันโทษฉันที่คิดไม่ดี ชายชราหัวเราะและพูดว่า ฉันเห็นรูปลักษณ์ที่เสื่อมโทรมของคุณ และฉันรู้ว่าคุณต้องดื่มเอง หลังจากพูดแล้วเขาก็พูดกับอันฉองอชิวและอันไคเฟิงว่า ฉองอชิวไคเฟิงคุณสองคนจะไปกับยาหลินเพื่อดื่มในภายหลัง ฉันจะไม่ดื่มมันอีกต่อไป สองพี่น้องพยักหน้า ตกลงครับพ่อ ชายชรามองดูความเสื่อมโทรมที่ซ่อนเร้นของลี่เยลินและแสร้งทำเป็นว่าจริงจังและพูดว่าเยลิน ฉลาด ดูที่คุณตอนนี้คุณไม่มีรูปลักษณ์ที่กล้าหาญเหมือนชายชราของคุณ หลี่ย่าหลินลุกขึ้นยืนตัวตรงอย่างรวดเร็วและกล่าวด้วยความเคารพ ลุงอันสิ่งที่คุณวิพากษ์วิจารณ์คือ อันฉองอชิวมองดูเวลานี้แล้วพูดว่า พ่อครับทำไมเราไม่กินข้าวก่อนแล้วค่อยคุยกันที่โต๊ะอาหารเย็นกัน ก็ได้ ชายชราพยักหน้า กินข้าวก่อน ชั้นบนสุดของอาคารอันบังมีพื้นที่ก่อสร้างกว่า 4,000 ตารางเมตร โดยปกติสามารถรองรับคนทำงานอย่างน้อยหลายร้อยคน บนชั้นนี้ไม่เพียงแต่มีอาคารสำนักงานทั่วไป เช่นสำนักงานและห้องประชุมแต่ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการใช้ชีวิต เช่นสระว่ายน้ำโรงยิมห้องกายภาพบำบัดและร้านอาหาร อันที่จริงชายชราไม่ได้วางแผนที่จะใช้พื้นที่ขนาดใหญ่เช่นสำนักงานของเขา แต่เมื่อแอนเฉิงซี่ลูกสาวคนโตของเขาวางแผนอาคารนี้ เขาได้จองชั้นนี้ไว้สำหรับเขาแล้ว และทำด้วยตัวเองตามความชอบของเขา ภายในถูกตกแต่งไว้ชายชราจึงหลงใหลในสถานที่แห่งนี้เป็นอย่างมาก หลังจากนั้นทุกคนก็ย้ายไปที่ร้านอาหารจีนที่อยู่ด้านใต้ของชั้นบนสุด แม้ว่าลี่เยลินจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับแอนเจียแต่เขาไม่ได้มาที่นี่หลายปีแล้ว เมื่อเห็นว่าทุกอย่างที่นี่เป็นของใหม่ เขาก็ทำไม่ได้ช่วยแต่ต้องแปลกใจ เขาอดไม่ได้ที่จะถามอันชงกิ้วด้วยเสียงต่ำ ชงกิ้วอาคารของคุณมีการใช้งานมาอย่างน้อย 20 หรือ 30 ปีแล้วทำไมยังใหม่อยู่ อันชงกิ้วกล่าวด้วยเสียงต่ำ ตระกูลแอนมีทรัพยากรทางการเงินที่แข็งแกร่ง ดังนั้นการบำรุงรักษาโดยรวมของอาคารนี้ก็ดีมากเช่นกัน โดยทั่วไปจะต้องได้รับการปรับปรุงใหม่ทุกๆ 2-3 ปีชั้นนี้ได้รับการดูแลโดยบุคลากรพิเศษทุกๆวัน หลังจากมรณภาพแล้วชายชราก็ออกคำสั่งให้ตายและทุกอย่างที่นี่ไม่ได้รับอนุญาตให้เปลี่ยนแปลงดังนั้นทุกสิ่งที่คุณเห็นบนชั้นนี้มีอะไหล่ใหม่อย่างน้อยหลายชุดและบางสิ่งที่ยกเลิกไปแล้วก็มีเป็นพิเศษเช่นกัน ใช้แล้วขอให้ช่างทำใหม่ จากที่กล่าวอันฉองอชิวชี้ไปที่พรมในทางเดินและกล่าวว่า แค่พรมใต้ฝ่าเท้าของคุณทอมือโดยช่างฝีมือชาวอิหร่านก็เหมือนกับพรมที่ใช้ในมัสยิดใหญ่อาบูดาบีในภายหลัง ราคา1ตารางเมตรเกือบ1ตารางเมตรชายชราจ้างช่างฝีมือจากอิหร่านมากกว่า100คนในอึดใจเดียวและจากพรมที่พี่สาวของฉันทิ้งไว้ เขาได้ทำชุดหลายสิบชุดและเปลี่ยนชุดทุกปี หลี่ย่าหลินตะลึงเมื่อได้ยินเรื่องนี้ และอดไม่ได้ที่จะพูดว่า ครอบครัวของคุณไม่เอาเงินเป็นเงินจริงๆ พรมปูพื้น 10,000 ดอลลาร์ต่อตารางเมตรสามารถทดแทนได้ใน1ปี นี่เป็นเงินมากโยนทิ้งไปไม่รู้สึกแย่ อันชองอชิวกล่าวอย่างจริงจังว่า ผู้เฒ่าหลี่เมื่อพูดถึงเรื่องเงินนักเลงหัวไม้จะดูแต่เพียงจำนวนเงินเท่านั้นมิใช่เพียงสัดส่วน หลี่ย่าหลินถามด้วยความประหลาดใจ หมายความว่าอย่างไร อันชองอชิวกล่าวอย่างสบายๆว่า ค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนพรมของอันเจียสำหรับพรมดังกล่าวเป็นเปอร์เซ็นต์ของทรัพย์สินของอันเจียโดยพื้นฐานแล้วจะเท่ากับการเปลี่ยนถุงขยะใหม่สำหรับถังขยะของคุณ คุณรู้สึกลำบากใจไหมเมื่อเปลี่ยนถุงขยะ ไอ้เวร หลี่ย่าลินตบริมฝีปากของเขาแล้วพูดอย่างสาปแช่ง ให้ตายสิ อันชงกิ้วมุ้ย แค่บอกความจริง ทุกคนก็เดินไปที่ร้านอาหารจีนทีละคน ชายชราทักทายลี่ยาลินและขอให้ลี่ยาลินนั่งข้างๆเขา เนื่องจากอันไคเฟิงกล่าวสวัสดีล่วงหน้าแล้ว เมื่อทุกคนนั่งลงพนักงานบริการก็เสิร์ฟอาหารปรุงเสร็จทีละมื้อทันที ไคเฟิงริเริ่มเพื่อขอให้ใครสักคนหยิบไวน์ขาว1ขวด และวางแผนที่จะดื่มกับลี่ยาลินกับพี่ชายคนโตของเขา ชายชราดูกังวลอย่างมากเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันของลี่ยาลินและถามเขาอยู่เสมอว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ ลี่ยาลินไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะพูดถึงแต่เขาเพิ่งพูดอย่างคลุมเครือว่าเขาไม่ได้จัดการกับคดีสำคัญหลายคดีเมื่อเร็วๆนี้ เนื่องจากบุคลิกของเขาลี่ยาลินมักไม่มีเพื่อนนอกจากนี้แม่ของเขาจากไปก่อนและพ่อของเขาดึงเขาตามลำพังและเขาไม่ได้ต่อสายดังนั้นลี่ยาลินจึงไม่มีพี่น้อง ในช่วงไม่กี่ปีมานี้ภรรยาของเขาพาลูกๆไปฮิวสตันและเขาก็ถูกพาตัวไปอยู่ที่นิวยอร์กด้วยตัวเองมากขึ้น แม้ว่าครอบครัวของเขาจะมีความสัมพันธ์อันดีกับครอบครัวอันมาตั้งแต่รุ่นพ่อ แต่ก็ต้องแตกต่างกันมากดังนั้นหลี่ย่าหลินจึงเคยฉันอายเกินกว่าจะรบกวน ถ้าไม่ใช่เพราะแอนชงกิ้วที่ถูกโจมตีเมื่อเขาซื้อชุนด้านในจินลิ่งเมื่อนานมาแล้วและลี่ยาลินที่บังเอิญติดกับคดีลักพาตัวของเฟยเฮาหยางทั้งสองคงไม่มีโอกาสได้เจอกันบ่อยนัก ดังนั้นตอนนี้ลี่ยาลินซึ่งนั่งอยู่ตรงกลางของครอบครัวแอนลี่ยาลินที่พลัดพรากก็พบว่ามีความรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน และความรู้สึกที่ไม่น่าพอใจในใจของเขาก็ค่อยๆคลายลงเล็กน้อย เมื่อแลกเปลี่ยนถ้วยกับแอนชงกิ้ว แอนไคเฟงและแอนจาโอนานลี่ยาลินได้รับข้อความ ข้อมูลถูกส่งโดยคนสนิทของเขาอีกฝ่ายกล่าวในข้อความว่าพบตัวตนของเจ้าของร้านห่านย่างผ่านผู้ให้ข้อมูลบนเกาะฮ่องกง หลี่ย่าลินตัวแข็งทันทีรีบใช้ข้ออ้างเพื่อไปห้องน้ำออกมาและเรียกอีกฝ่ายกลับมา ทันทีที่โทรศัพท์ผ่านเขาก็ถามว่าเสี่ยวหอวู่มีอะไรใหม่ อีกฝ่ายพูดทางโทรศัพท์ว่า เจ้านายเจ้าของร้านห่านย่างซึ่งมีชื่อจริงคือ เฉินเจ้าจงเป็นนักธุรกิจผิวดำที่ลักลอบนำเข้าสหรัฐอเมริกา จากเกาะฮ่องกงเมื่อ 20 ปีที่แล้วเนี่ยนอยังเป็นนักศึกษาชั้นแนวหน้าด้านการเงินหรือเต่าที่กลับมาที่เกาะฮ่องกงหลังจากเรียนที่ต่างประเทศในสหรัฐอเมริกา แต่เขาได้รุกรานเจ้าพ่อท้องถิ่นบนเกาะฮ่องกงเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วเขาจึงวิ่งไปนิวยอร์ก หลังพูดอีกฝ่ายก็เสริมว่า คุณคงรู้จักเฉินเจ้าจงคนนี้เขาเป็นที่รู้จักกันดีบนเกาะฮ่องกงในตอนนั้น และเขาได้ทำสิ่งใหญ่โตที่ทำให้ทั้งเกาะฮ่องกงคุยกันจนถึงทุกวันนี้ นั่นคือเขาลักพาตัวแฟนเศรษฐีหายตัวไปลักลอบเข้าอเมริกาด้วยกัน ไอ้เวร หลี่ย่าลินตบริมฝีปากแล้วถอนหายใจ ผู้ชายคนนี้เป็นคนรักร่วมเพศ ใช่ อีกฝ่ายเสริม อ้ออีกอย่างฉันยังพบบางอย่างเฉินเจ้าจองและดาราดังชื่อกูเฉียยี่รู้จักกันดีกูยันจองถูกกล่าวถึงในข้อมูลที่ผู้ให้ข้อมูลส่งคืน ว่าคือพ่อของกูเฉียยี่ที่เดินทางไปเกาะฮ่องกงเพื่อพบกับเศรษฐีในธุรกิจของเขา ลี่ยาลินอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วเมื่อได้ยินเรื่องนี้และกล่าวว่านี่ ดูเหมือนนะว่าจะถูกปัดเศษขึ้น ด้วยวิธีนี้กูเฉียยี่ดาราใหญ่จะไปครอบครัวเล็กๆในไชน่าทาวน์ร้านห่านเป็นเรื่องของหลักสูตร ใช่ อีกฝ่ายกล่าว ฉันก็คิดว่ามันค่อนข้างสมเหตุสมผล ฉันคิดว่าบทนี้ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับการลักพาตัวของเฟยห่าวหยางดังนั้นฉันจะรายงานให้คุณทราบโดยเร็ว ลี่ยาลินหัวเราะเยาะตัวเอง ฉันเกษียณเร็วแล้วฉันเลยพูดถึงการรายงานไม่ได้หากคุณมีความคืบหน้าล่าสุดในกรณีนี้ บอกฉันหน่อยตามความเหมาะสมตราบใดที่ไม่ละเมิดกฎระเบียบ การยืนยันตัวตนของเชนเจ้าจองทำให้ลี่ยาลินผิดหวังเล็กน้อย เขาต้องการได้ยินข้อมูลพิเศษบางอย่าง ข้อมูลประเภทหนึ่งที่ทำให้ผู้คนรู้สึกว่าต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นที่นี่ อย่างไรก็ตามข่าวที่กลับมาโดยผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาทำให้เขาคลายความสงสัยเกี่ยวกับเชนเจ้าจองในทันที ในฐานะนักสืบเก่าเขารู้ดีว่าบุคคลสามารถปลอมแปลงปัจจุบันได้ แต่เป็นการยากที่จะฝังอดีต นี่เป็นสาเหตุที่อาชญากรจำนวนมากต้องติดคุกในความผิดในอดีต แม้ว่าพวกเขาจะล้างพิษตัวเองและกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จซึ่งทุกคนชื่นชม เหตุการณ์ของเชนเจ้าจองเมื่อ 20 หรือ 30 ปีที่แล้วถูกขุดขึ้นมา ซึ่งเพียงพอที่จะพิสูจน์ความสัมพันธ์ของเขากับกูเฉียยี่ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่กูเฉียยี่จะไปที่ร้านห่านย่างเพื่อกิน และเมื่อกูเฉียยี่กำลังรับประทานอาหารที่ร้านห่านย่าง เขาได้ยินอันชงกิ้วพูดว่าชายชราป่วยหนักจากนั้นจึงรีบไปส่งยาหลายพันไมล์ซึ่งก็สมเหตุสมผลเช่นกัน สำหรับสาเหตุที่เชนเจ้าจองจงใจทำลายการเฝ้าระวังลี่ยาลินก็มีคำอธิบายที่สมเหตุสมผลในใจของเขา อย่างไรก็ตามกูฉียี่เป็นดาราใหญ่และอดีตของเชนเจ้าจองพิสูจน์ว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดาจากนั้นเขาก็สังเกตเห็นบางสิ่งที่ผิดและทำลายวิดีโอเฝ้าระวังเพื่อปกป้องความเป็นส่วนตัวของกูฉียี่สิ่งนี้ก็สมเหตุสมผลเช่นกัน เนื่องจากมีความสมเหตุสมผลและสมเหตุสมผล หมายความว่าไม่มีความจำเป็นต้องทำแนวนี้อีกต่อไป ดังนั้นลี่ยาลินทำได้เพียงหวังว่าตำรวจจะสามารถขุดลึกลงไปตามเบาะแสของวังวนลองต่อไปได้ ตอนนี้มีเพียงเบาะแสนี้เท่านั้นที่เป็นแนวทางที่ค่อนข้างชัดเจนสำหรับการสืบสวน อย่างไรก็ตามอีกฝ่ายพูดด้วยน้ำเสียงหมดหนทางในเวลานี้ว่า บอสบรูโน่ที่รับช่วงต่อจากคุณได้จัดประชุมกับเราแล้วในวันนี้ ในกรณีนี้ทิศทางการสอบสวนได้เปลี่ยนไปเป็นการระบุตัวผู้เสียหายและรายละเอียดเฉพาะขององค์การลักพาตัวเหยื่อ รายละเอียดกลุ่มของเฟ่ยังเปิดให้ออกอากาศซึ่งหมายความว่าไม่ต้องกังวลดังนั้นโดยทั่วไปแนววังวนลองจะไม่ถูกตรวจสอบอีก หลี่ย่าลินอดไม่ได้ที่จะถาม วัดว่านหลงฆ่าคนจำนวนมากในนิวยอร์ก ดังนั้นถ้าคุณไม่ตรวจสอบคุณจะไม่ตรวจสอบใช่หรือไม่ ใช่ อีกฝ่ายพูด ยิ่งคุณสอบสวนเรื่องนี้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งยากขึ้นเท่านั้น จากนายกเทศมนตรีถึงผู้กำกับไม่แนะนำให้สอบสวนอีก หลี่ย่าหลินถามอีกครั้ง ผู้ที่ถูกสังหารล้วนแต่เป็นสมาชิกโดยตรงของตระกูลใหญ่ที่มีชื่อเสียง พวกเขาสามารถกลืนลมหายใจนี้ได้หรือไม่ อีกฝ่ายหนึ่งกล่าวว่า คุณไม่รู้หรอกว่าครอบครัวที่เสียชีวิตเหล่านั้นได้เข้ามาทักทายเป็นการส่วนตัว และพวกเขายังแสดงอย่างชัดเจนว่าพวกเขาไม่ต้องการดำเนินการสอบสวนต่อไป ยิ่งมีการสอบสวนมากเท่าใดผลกระทบต่อสังคมก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ชื่อเสียงของตระกูลดังนั้นตอนนี้พวกเขาก็อยากเป็นเหมือนตระกูลเฟย รีบๆหาเงินมาชดใช้เหยื่อและทำให้เรื่องนี้พลิกฟื้นโดยเร็วที่สุด หลี่ย่าหลินตะลึงไปครู่หนึ่งจากนั้นก็โพล่งออกมา ในกรณีนี้กรณีที่เฟยห่าวหยางและคนอื่นๆถูกฆ่าตายโดยพื้นฐานแล้วจะถูกปิดภายใน ใช่มันเป็นลักษณะนี้แต่จะไม่ประกาศต่อสาธารณะ ลี่ยาลินรู้สึกผิดหวังอย่างมากและเขากล่าวว่าสุรุโอลี่หนีไปวังวนลองจะไม่สอบสวนอีกต่อไปและไม่มีปัญหากับเชนเจ้าจองดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะสรุปคดีนี้ อีกฝ่ายพูดอย่างช่วยไม่ได้ เจ้านายนี่คือสถานการณ์ในตอนนี้ ลี่ยาลินอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจยาวๆผิดหวังอย่างสมบูรณ์ สิ่งที่เขาไม่รู้ในตอนนี้ก็คือเพราะเขาได้ขอให้เชนเจ้าจองตรวจสอบเกือบในเวลาเดียวกันที่อีกด้านหนึ่งของโลกไฟล์ข้อมูลเกี่ยวกับเชนเจ้าจองปรากฏในโปรไฟล์ของเศรษฐีชั้นยอดบนเกาะฮ่องกงก่อน เศรษฐีระดับสูงคนนี้คือลิวเฉิงซึ่งครั้งหนึ่งเคยชื่นชมเชนเจ้าจองอย่างมากแต่ภายหลังเกลียดเชนเจ้าจองอย่างมาก ลิวเฉิงไม่ใช่ชื่อจริงของเขา ชื่อจริงของเขาคือเหล่ากาไฟและเขาเป็นหนึ่งในผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ บริษัทขนส่งและนักลงทุนที่ทรงอิทธิพลที่สุดบนเกาะฮ่องกง เหตุผลที่คนเรียกเขาว่าลิวเฉิงคือเขาอยู่บนเกาะฮ่องกงและมีฐานสาธารณะที่ดีมาก ในสายตาของผู้คนบนเกาะฮ่องกงลิวจิอาวีเป็นคนโรแมนติกมากใจบุญและเป็นสุภาพบุรุษมากทุกคนจึงเรียกเขาหลิวเซิง เหล่ากาไฟมีเรื่องโรแมนติกมากมายบนเกาะฮ่องกงในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และผู้หญิงทุกคนที่มีความสัมพันธ์กับเขาจะยังคงยกย่องเขาว่าเป็นสุภาพบุรุษที่ดีที่หายาก แม้ว่าพวกเขาจะแยกทางกับเขาในที่สุด มีคนรวยและโรแมนติกมากมายแต่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเลือกคนที่สองที่ทำได้เหมือนเขา เวลานี้เป็นเวลาดึกที่เกาะฮ่องกงเวลานี้ลิวจิอาวีสวมชุดนอนผ้าไหมในการศึกษาเขาเห็นข้อความจากแม่บ้าน เขาลืมตาขึ้นและมองดูท่าทางของเขาดูน่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆและพูดอย่างเย็นชาว่าฉันค้นหามาหลายปีแล้วและไม่พบเบาะแสใดๆเกี่ยวกับเขาแต่ฉันไม่ได้คาดหวังว่าไอ้สารเลวนี้จะซ่อนตัวอยู่ในไชน่าทาวน์แล้วเปิดร้านอาหาร และตอนนี้เขาหน้าตาเป็นอย่างไรดูสิมันแย่มาก แม้ว่าฉันจะเห็นหน้าเขาต่อหน้าฉันเกรงว่าฉันจะจำเขาไม่ได้ แม่บ้านรีบพูดว่า ท่านอาจารย์เฉินเจ้าจงผู้นี้ซ่อนไว้ได้ดีมาก ว่ากันว่าเขาแทบจะไม่ได้โกนผมมากว่า 20 ปีผมของเขายาวขึ้นเล็กน้อยและอารมณ์ของเขาก็ยับยั้งไว้มากเช่นกัน ถ้าเป็นเช่นนั้นไม่ใช่สำหรับฝั่งอเมริกาในครั้งนี้ ตำรวจตรวจสอบข้อมูลของเขาและเราพบร่องรอยของเขาได้ยากจริงๆ ลิวจิอาวีขมวดคิ้วและถามว่า ทำไมตำรวจอเมริกันถึงสอบสวนเขา เขาก่ออาชญากรรมในสหรัฐอเมริกาหรือไม่ กวนจิอาดาว ผู้ให้ข้อมูลของฉันบอกฉันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในนิวยอร์กเมื่อ2 วันก่อน ดูเหมือนว่าตำรวจจะสงสัยเกี่ยวกับเขา และเนื่องจากเขาเป็นคนผิวสีในอเมริกา ตำรวจอเมริกันจึงพยายามหาวิธีตรวจสอบเขา ตัวตนแล้วไปพบข้อมูลเดิมของเขาจากเกาะฮ่องกง กุ้ยหลิวกัดฟันและพูดว่า ฉันคิดเสมอว่าด้วยสติปัญญาของเขา เขาจะซื้อตัวตนใหม่อย่างแน่นอน ทำการเงินหรือหุ้นที่เขาเก่งที่สุดต่อไป และหาทางกลับมาแต่ฉันทำไม่ได้อย่าหวังว่าเขาจะหนีไปร้านอาหารย่างโทรมๆแบบนี้มันน่าขยะแขยงจริงๆ แท้จริงแล้วเหล่ากาไฟไม่ได้อ่อนโยนอย่างที่เขามองบนพื้นผิว หรืออ่อนโยนอย่างที่เขามองในสายตาของคนภายนอก ในกระดูกของเขาแท้จริงแล้วเขาเป็นคนที่มีจิตใจที่เล็กมากและจะแก้แค้น สำหรับเชนเจ้าจองเขาไม่เคยละทิ้งเจตนาฆ่ามาหลายปีแล้ว เฉินเจ้าจองซ่อนมันไว้อย่างดีหลายปีแล้วที่เขาไม่พบเชนเจ้าจอง และเมื่อผู้หญิงที่เขารักกลับมาจากสหรัฐอเมริกาเขาไม่เคยพูดถึงชีวิตของเขาในสหรัฐอเมริกาในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ลิวจิอาวีพยายามกดดันเขาหลายครั้งแต่อีกฝ่ายไม่พูดอะไรหรือแม้แต่ปล่อยให้เขาตราบใดที่เขาไม่ได้ไล่ตามเชนเจ้าจองฉันแค่เฝ้าดูเขาด้วยความสบายใจไปชั่วชีวิตซึ่งทำให้เขาหดหู่มากชั่วขณะหนึ่ง เขารักผู้หญิงคนนั้นมากจริงๆและสุดท้ายเขาก็ทำได้เพียงเลิกตั้งคำถาม อย่างไรก็ตามเขาไม่เคยยอมแพ้ที่จะฆ่าเชนเจ้าจอง ดังนั้นเขายังบอกกับผู้หญิงของเขาด้วยว่าตราบใดที่เชนเจ้าจองปฏิบัติตามข้อตกลงและไม่กลับไปยังเกาะฮ่องกงเขาจะถูกปล่อยตัว แต่ ตอนนี้มีโอกาสที่สมบูรณ์แบบเพื่อที่ฉันจะไม่ผิดสัญญาแต่ยังได้รับความปรารถนา ดังนั้นหลังจากอ่านเนื้อหาเขาเยาะเย้ยและพูดว่าในเมื่อตำรวจอเมริกันรู้ว่าเขาเป็นผู้อพยพผิดกฎหมายตามกฎหมายของอเมริกาตำรวจควรเนรเทศเขาออกไปใช่ไหม ใช่ สจวตกล่าวภายใต้สถานการณ์ปกติเขาควรจะถูกส่งตัวกลับประเทศไม่ว่ามาจากไหนเขาออกจากเกาะฮ่องกงถ้าเขาถูกส่งตัวกลับประเทศเขาจะถูกส่งตัวกลับเกาะฮ่องกงอย่างแน่นอน เหล่ากาไฟพยักหน้าและพูดด้วยรอยยิ้มขี้เล่น อะคว่าฉันไม่สนใจว่าคุณจะใช้วิธีไหนฉันต้องขอให้ตำรวจสหรัฐอเมริกาส่งเขากลับไปที่เกาะฮ่องกงจากนั้นคุณคุยกับหัวหน้าแก๊งทั้งหมดบนเกาะฮ่องกงล่วงหน้าบอกว่านามสกุลเฉินกำลังจะกลับมาเร็วๆนี้ดอกไม้ลับ30 ล้านดอกของฉันยังใช้ได้อยู่ใครก็ตามที่ฆ่าเขา30 ล้านเป็นของเขา ลิวจิอาวุยกล่าวเสริมว่า อย่างไรก็ตามเปลี่ยน30 ล้านดอลลาร์จากดอลลาร์ฮ่องกงเป็นดอลลาร์สหรัฐ แม่บ้านรีบพูดว่า อาจารย์คุณสัญญากับเย่ฉางจี้อิ่งในเวลานั้นแล้วคุณสัญญากับกูยานจองและคุณยังสัญญากับนางเชนถ้าคุณฆ่าเชนจริงๆการติดตามผลจะยากขึ้นหรือไม่ คุณกลัวอะไร ลิวจิอาวุยเยาะเย้ย ฉันสัญญากับเย่ฉางจี้อิ่ง กูยันจองและภรรยาของฉันที่จะปล่อยเขาไป แต่สมมุติฐานของฉันที่จะปล่อยเขาไปคือเขาจะไม่มีวันกลับไปที่เกาะฮ่องกงในชีวิตของเขา ถ้าเขากลับมาแม้ว่าเขาจะไม่ได้กลับมาโดยสมัครใจและถูกส่งกลับโดยอเมริกา เขาก็ต้องกลับมา แล้วเมื่อเขากลับมาก็ไม่มีใครตำหนิฉันที่โหดเหี้ยม จู่ๆแม่บ้านก็นึกขึ้นได้และโพล่งออกมา ท่านอาจารย์การเคลื่อนไหวของคุณ สูงมาก